ตายครับ โอเคครับ ตายฮะ ตายครับ ช็อตดื้อนะครับ ช็อตนี้ เรียบร้อย นี่ฮะเจ๊ฮาเรานี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม MR CATTY TV คนเดิมนะ วันนี้อยู่ผมในเกม rov นะครับ มา วันนี้เราจะมาเล่นเอลสุเนี่ยครับ ใน rank Commander หนึ่ง หนึ่งดาวนะครับ ก็คือดาววนนั่นเองผมเล่นมา สามชั่วโมงก็ดาววนเลย นะฮะ ดาววนมากๆ ไม่รู้ว่า อ้าว ผมจะซูม creep <laughs> นะฮะ เล่นเอลสุนะครับ เราต้องซูม creep นะครับ เราจะได้ไม่โดนกดเลนนะฮะ ใครที่เล่นเอลสุนี่คือ trick แรกที่ทุกคนต้องรู้ วันนี้ไม่ได้มาสอน trick เล่นเอ่อเอลสุแล้วครับ มาสอน เอ่อ ไม่ได้มาสอนเลย <laughs> ง่วงยังไม่ได้นอน อืม ยิงมาฮะ หนึ่งนัด รันโดนนะ เล่นครับ ฟิกครับ ไม่เป็นไร โอ้แล้วหมาหอบมันจังหวะนี้ เอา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  ในจังหวะนี้ผม ผมยัง <laughs> ไม่ใช่ ผมพยายามซูมแบบ Erez นะครับ ก็คือซูมไปข้างหน้าแล้วก็ค่อยยิง นะครับ ลองดิ เปิดแมปให้หน่อยครับ อลิส อลิสจัง <laughs> นี่โดน หนึ่งนัด มาด้วย อ่า ก็จะไม่ได้มาสอนอะไรมากนะครับ คลิปนี้เพราะว่าผมนี่ ยังไม่ได้นอนเลยนะครับ ตั้งแต่เอ่อเที่ยงคืนนะครับ จนตอนนี้นะครับ เจ็ดแปดโมงแล้ว รู้สึกว่า ง่วงนิดนึงนะฮะ ปวดหัวนิดหน่อยนะครับ พักผ่อนน้อย โอเค แล้วก็ซูม creep ครับ เป็นไปได้นะ ถ้ายิงธรรมดาไม่ได้ก็ซูม creep นะครับ พยายามอย่าซูมคนเยอะนะครับ โอเค เอ่อ เหลือเล่นนิดเดียวนะ โอเค แล้วก็วิ่งไปครับ วางแท็บในป่า โอเค วางแท็บในป่าแล้วเราก็ คอลสแต็กครับ ให้ครบห้า สาม แล้วก็ซูมครับ แล้วก็ โดนครับ หนึ่งนัดครับ โอ้ย โดนแทง อย่า ถ่ายแล้ว โอเค ผมจะออกของ เอ่อ เป็นเหมือนแบบว่า เอ้า โดน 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 แต่แหลกนิดนึง โดน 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 โดนแทง โอเค เราก็เล่นเลยครับ ฟิก โอเค โอเค ไม่โดนนะ คิดว่าจะเดินเข้าป่ามา แต่ว่าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็รอนะครับ ถ้าเพื่อนมาเล่นเราก็ โอเค ตายครับ <laughs> ถ้าอยากจะรู้ว่าเทคนิคซูมยังไงให้โดน ผมว่าเปิด YouTube คนที่แบบว่าเป็นเมนเอลสูเม็ดทรงเม็ดส้มดีกว่านะครับ เม็ดส้มเม็ดม่วงอะไรระดับประทงระดับประเทศดีกว่านะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมซูมในแบบว่าที่ผมถนัดนะครับ คือใช้ใจซูมนะครับ โอเค โอเคครับ ตายฮะ ผมรู้สึกว่าใช้ใจซูมมันจะแบบว่า ใช้ความรู้สึกดีกว่า นะครับ อย่าพูดว่าใช้ใจเลย มันดูแบบ เอ่อ ดูแบบว่าแอคไปหน่อย เปิดแมป โอเค เราก็เล่นนะครับ เล่นไป แล้วก็เนี่ยฮะ ตาย นะครับ ใช้ความรู้สึกแบบว่านิ้วนะครับ สัมผัสของนิ้วเราเนี่ย มันแบบว่า เอ้ย ศัตรูอยู่ประมาณตรงเนี้ย เนี่ย เราก็ยิงไปประมาณนี้นะครับ ก็คือใช้สัมผัสนิ้วล้วนๆเลยทุกคน คือแบบว่า ถ้าอยากยิงเอลสูให้คม ก็สัมผัสนิ้วนะครับ ว่าอาจจะยิงไม่ค่อยคมนะครับ เพราะว่าอัดหน้าจอไปด้วย แล้วก็เล่นไปด้วยมันกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ มันจะหน่วงหน่วงนิดนึงนะ โอเค ก็เล่นไปนะ ก็เมนเอลสูที่ผมคิดว่าโหดๆที่ผมเคยดูมาก็ พี่โฟเยสนะครับ พี่โฟเยส เออ ผมรู้สึกว่าพี่โฟเยสซูมเอลสูคมมากนะครับ โอเค แล้วก็ อ้าว เฮ้ย เฉียดไปได้ไงวะ <laughs> เฉียดไปได้ไงวะ โอเค แล้วก็ถ้าโดนโถมแบบนี้เนี่ย เราควรเก็บ skill นะครับ ไว้เคลียร์ creep นะฮะ เราจะโดนอะไรช่างมันนะครับ ยิงไม่โดน โอเค ไม่เป็นไร มีพลาดนะครับ มีพลาด มีเจ็บกันบ้าง โอเค เราก็รอครับ ให้เพื่อนเดินมา โอ้ ตายเลย ไม่ได้มองตัวเอง ไม่ได้ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเราเล่นแบบสบายใจ <laughs> พูดแบบพี่ซินดี้เลย โอเค มา เราเดินมาตรงนี้นะครับ คอ stack นะครับ เหมือนเดิมนะฮะ เอลสูนะครับ จะยิงแรงก็ต่อเมื่อ stack ครบห้านะครับ สกิดไปครับ โดน น่าจะโดนเทนนะ โอเค บ้านแตกครับ ไม่มีใครขึ้นมาเติม โอเค ตันโดนนะครับ ตายครับ <coughs> โอเคเราก็ ค่อยๆเล่นไปนะครับของเกิดนะครับยิงธรรมดาได้ก็ยิงนะทุกคน พยายามอย่าติดซูมเยอะนะแต่ว่าอันนี้ผมน่าจะติดซูมเยอะไปหน่อยคลิปนี้หรือเปล่า จะติดซูมเยอะหรือเปล่าคลิปนี้ พูดเหมือนแบบว่าตัวเองมาพากทับนะฮะจริงๆไม่ได้พากทับ นะฮะ จริงๆไม่ได้พากทับนะทุกคน ผมเล่นแบบว่าตามยถากรรม ของผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมพากทับมันไม่ค่อยได้อรรถรสสักเท่าไหร่ โอเคถ้าเขาตีแสดงว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วผมปึ๊บ ปึ๊บโอเค สองสาม <laughs> ออกไปได้ไงลูกกระสุน โอเคหนึ่งนัดครับ ทันโดน สองนัดครับ จัดการมันลูกน้องฉัน จัดการเลย เฮ้ย โอเคมาเราโดนนะฮะ เรายุ้ยมานะครับผมจะโปกยุ้ยนะครับ หนึ่งนัดครับ โอเคม้ามาครับ เปิดแมปให้หน่อยครับ เปิดแมป อุ้ย โถ่แหลกตะกี้ ผมสะบัดนิ้วไปคิดว่าโดนแล้วนะแต่ว่ามันแหลกนะครับ โอเครอครับรอ เฮ้ย ก็เล่นเลยดิ ก็เล่นเลยดิ เอาดิมาพุ่งไป พุ่งไปเลย โอ้โหผม ซูมไม่ค่อยโดน รอ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้ดื้ออันนี้ดื้อ ช็อตดื้อนะครับช็อตนี้ เรียบร้อย <laughs> ช็อตดื้อ มาแล้ว ห้าคิวจังหวะนี้นะครับ ยูเอ เจอช็อตดื้อไปฮะ เล่นเอลสูไม่ควรดื้อเลยครับถ้าจะตายก็กลับบ้านนะครับจะโดนเพื่อนด่าเอา เอ้าอลิส แย่งคีปเราทำไม ไม่น่ารักเลยนะครับเล่นเอลสูนะครับพยายามเปิด map นะครับในจุดที่สำคัญสำคัญ โอเคตรงนี้มันสำคัญเลยครับสำหรับเรา เราก็เปิด map ไปนะแล้วก็พยายามนะครับถ้าเราจะซูม พยายามนะครับของ stack ให้ครบห้านะครับแล้วก็ค่อยซูมนั่นเอง พยายามยิงอะไรก็ได้นะครับให้มัน stack มันครบห้านะครับ แล้วก็ค่อยซูมเนาะโอเค ก็จะเป็นเทคนิค การเล่นง่ายๆแล้วโดนอีลินไปจังหวะนี้ อุ้ยพลาดนะครับพลาดเองอันนี้ โอเคโดนนะโดนอีลิน รอนะครับ รอถ้าเขามาดื้อๆตรงนี้ โอเค เขาก็เช็ค เราก็จะไปช่วยอลิสนะครับ พยายามเดินแล้วคอ stack ให้ครบห้านะครับ โอเค ถ้าเขาไม่เล่นแล้วก็ถอย ถอยมาอย่างนี้ ซูม โอเค เจ็บนะ มันถึงคราวของเราแล้ว โอเค เขาถอยนะครับ ตายครับ อลิส เจ็บ โอเค เนี่ยเห็นไหม เห็นเงามันไหมทุกคน เห็นเงาไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> เดินไปดูละ โอเค เล่นเอลสู skin Lone Wolf มัน bug อย่างนี้ทุกตัวเลยไหม หรือว่ามัน bug ทุก skin ผมรู้สึกว่ามัน bug นะครับ หรือเปล่า โอเคครับ ก็ เขาจะไม่มากู้ ยิงทักทายครับ ให้เขารู้ว่าเรารู้ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แล้วก็มาวางแท็บที่เดิมครับ โอเค ก็ยิงเช็คไปนะ แล้วก็ พยายามนะครับ เก็บนะฮะในป่า โอเค เราก็ไม่ยิงแล้วนะ เพราะว่าเขาน่าจะเปลี่ยนแล้ว เห็นไหม เขาก็จะเปลี่ยนทิศแล้ว นะครับ แล้วก็เดินมาที่เดิมเลย แล้วเขาก็จะโผล่หรือเปล่า ถ้าเขาโผล่ก็มีจุกนะครับ แต่เขาไม่โผล่นะ ไปเล่นล่างดีกว่า มันเห็น skill ซูมเรา โอ้ทีมก็ <laughs> ทีมก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ติดซูมไปหน่อยคลิปนี้ เอาแล้วไง ม้าพยศ ก็แพ้ไปตามระบบนะฮะ ก็คือ อาจจะเป็นที่ผมเองอะเออทุกคนนะ คลิปนี้พลาดที่ผมเองแหละมั้ง อืม กระโดดม้ามาหลอด เอ้า มาหลอดอยู่ฝั่งนู้นเหรอวะคิดว่าฝั่งเราตั้งนาน โอเค แล้วก็จบบ้านไปครับ เรียบร้อย จี จี ครับเกมนี้ นะฮะ โทษใครไม่ได้นะ โทษผมก็ได้นะ เพราะว่า ผมทำอะไรไม่ได้อะไม่รู้ดิ คือแบบว่า มันเจอแต่อย่างเงี้ย คือแบบว่า ไม่แบบ <sighs> ไม่รู้อะทุกคน โอเค คลิปนี้ขอจบวันนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกับ MR CATTY TV กันด้วยนะฮะ ผมอาจจะแบบไม่ได้พูดไม่ได้อะไร <laughs> entertain เยอะนะครับ โอเค ก็สวัสดีวันจันทร์ด้วย คลิปนี้ลงวันจันทร์นะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากที่มารับชม บ๊ายบายครับผม